สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya Channel ค่ะพี่น้องมื้อนี้สภาพไปเฮ็ดกับข้าวค่ะ เมนูนี่เป็นเมนูอาหารอีสานบ้านเฮาค่ะพี่น้องซึ่งบางคนก็บ่เคยกินเนาะค่ะเดี๋ยวจะพามาทำซุปฟักทองค่ะพี่น้อง ซุปฟักทองนี่เป็นซุปแบบสไตล์อีสานนะคะพี่น้องบ่แม่นซุปฝรั่งนะคะใส่ข้าวคั่วหัวหอมลงไปค่ะ บางคนเพิ่นก็จะเอาฟักทองอ่อนนะคะ พี่น้องมาซุปแต่ของเย้านี่เอาแบบแก่แบบเหนียวเลยค่ะพี่น้องก่อนจะซุปนี่ค่ะยาวจะเอาไปนึ่งก่อนนะคะ พี่น้องนึ่งแล้วเรียบร้อยพักให้หายร้อนค่ะเดี๋ยวเอามาตำนะคะนี่ค่ะ ก็จะมีเอ่อต้นหอมผักชีหอมแดงนะคะ ซุปของเย้านี่ง่ายเลยค่ะ จะบ่เอาขัวหอมกระเทียมบักพริกนะคะพี่น้องเอาง่ายๆเลยค่ะเอาบักพริกป่นใส่อย่างเดียวเลยค่ะ พี่น้องนะคะแต่ผู้ใดมักนะคะ ผู้ใดสะดวกนะคะ พี่น้องขัวบักพริกหัวหอมแดงขัวกระเทียมลงไปแล้วก็ตำไปน้ำนะคะ พี่น้องอันนี้คือซุปของแท้ค่ะนะคะ แบบนี้บางคนก็เอิ่นว่าลาบนะคะ พี่น้องแต่ย่าขอเอิ่นว่าซุปก็แล้วกันจ้าก่อนอื่นค่ะ เอาฟักทองที่เรานึ่งแล้วก็พักไว้ให้หายร้อนค่ะ พี่น้องตอนแรกๆนะคะที่เย่าเคยกินนะคะเย่ากลับบ้านที่ศรีสะเกษแม่เฮ็ดให้กินค่ะ พี่น้องตอนแรกเห็นสีสันแล้วก็เข้ากับแบบว้ายอีหยังวะว้ายอีหยังวะนะคะ พี่น้องแต่ว่าเวลาได้เอาข้าวเหนียวไปตุยขึ้นมาจำใส่ปากแล้วมันก็จะหวานๆมันๆนะคะแล้วจะมีกลิ่นข้าวคั่วหัวหอมย่าบอกเลยว่าเมนูนี้ค่ะ แนะนำค่ะพี่น้องนะคะนี่ค่ะฟักทองเหนียวขนาดใดค่ะ พี่น้องดึงสาก็จะบ่ขึ้นนะคะนี่ค่ะเมนูนี้แนะนำเลยค่ะให้พี่น้องลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อค่ะให้พี่น้องบ่หิเรื่องบ่หิหรือว่าบ่ตินะคะเรื่องสีนะคะ พี่น้องบางคนเห็นก็สิว่าโอ้บ่เป็นตากินแท้มันคืออันนั้นอันนี้แท้แต่ว่านี่แหละค่ะมีประโยชน์มีประโยชน์สุดๆเลยค่ะยังมีความรู้สึกว่ากล่องย่ามันมั่วหรือจังไดแบบนึงเด้อค่ะ พี่น้องตั้งแต่เย่าไปเอากล่องไปส่องมานี่ค่ะ พี่น้องรู้สึกว่ากล่องมันวิดีโอมันแบบมั่วๆจะได้บอกบ่ถือแล้วค่ะ พี่น้องเอาเนาะค่ะนี่ค่ะตำลงไปค่ะให้มันละเอียดนะคะเวลาที่เฮาคุยกับข้าวเหนียวมันสิแซ่บค่ะ พี่น้องมันจะหวานๆมันๆนะคะ อันนี้ฟักทองมันแน่ค่ะ พี่น้องนะคะหลังจากนั้นเดี๋ยวจะเติมน้ำลงไปค่ะ ผู้ใดมีน้ำปลาร้าต้มสุกนะคะปลาร้าที่เป็นปลาร้าโตเฮาต้มใส่น้ำไว้นะคะเอามาข้นก็ได้ค่ะ พี่น้องแต่ยาบ่มียาจะเอาน้ำต้มสุกที่หายร้อนแล้วค่ะใส่ลงไปหน่อยนึงค่ะอันนี้คือแบบว่าเฮาอยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะค่ะพี่น้องเฮาบ่มีปลาร้าตอนปลาร้าโตเนาะค่ะที่สิมาต้มเอาน้ำมันคืออยู่บ้านเฮานะคะพี่น้องแนะนำว่าให้เอาน้ำต้มสุกนะคะที่มันต้มแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องหายร้อนแล้วค่ะใส่ลงไปค่ะนี่ค่ะหลังจากนั้นค่ะใส่น้ำปลาร้าลงไปใส่เบิดนี้นะคะพี่น้องเป็นตาแซ่บอยู่ตามด้วยชูรสนิดนึงชูรสบ่ต้องหลายเด้อค่ะเพราะว่าเอ่อมันมีความหวานความมันของฟักทองนี่แหละค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกป่นค่ะ ใส่ลงไปมักเผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่เฮาค่ะใส่ลงไปเลยจ้ะ ที่สำคัญค่ะ ข้าวคั่ว ข้าวคั่วถ้าเย้าตำเองนี่จะเป็นกรุบๆจังซี่เด้อค่ะพี่น้องแต่ว่าถ้าเย้าปั้นน่ะมันจะละเอียดเนาะค่ะแต่ย่าสิบ่ค่อยมักข้าวคั่วที่มันละเอียดเกินไปอย่าว่าใส่ลงไปแล้วมองบ่เห็นค่ะแบบนี้เคี่ยวแล้วกรุบๆเน้นแซ่บค่ะ นะคะ หลังจากนั้นตามด้วยน้ำปลานิดนึงค่ะ ใส่ลงไป เดี๋ยวสุขออนุญาตเอาสากออกก่อนค่ะเพราะว่าเราบ่ต้องโขลกแล้วค่ะพี่น้องหลังจากนั้นเราก็คนอย่างเดียวเลยค่ะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนให้เครื่องปรุงเราเข้ากันค่ะ ขอเติมน้ำอีกหน่อยนึงด้วยจ้ะพี่น้อง ไม่ค่อยสิบ่เหนียวเกินไปเนาะค่ะ นี่ฟักทองนี่เหนียวแห้งเลยพี่น้องเพราะว่าเวลาเราโขลกลงไปเอาสากตำลงไปนะคะ มันแทบจะดึงสากบ่ขึ้นเลยค่ะปันปลากายเลยค่ะพี่น้อง อืม พี่น้องสิว่ามันคืออีหยังละผ้าเฮ็ดอีหยังนะคะพี่น้องกินได้เด้อค่ะเป็นเมนูที่พี่น้องอาจจะเบิ่งว่าแปลกแต่ว่ากินได้แซ่บค่ะเดี๋ยวขออนุญาตชิมก่อนค่ะ ส่วนข้าวคั่วนี่นะคะพี่น้องมักไผมักมันค่ะมักแหลกๆกับปั้นเอาค่ะ อืมหวานมัน แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง มันจะมีความมันในตัวเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ ขอใส่น้ำปลาอีกหน่อยนึง ให้มันมีเค็มนิดๆค่ะโอเคเลยค่ะ นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ต้นหอมผักชีใบสะระแหน่อิหยังต่างๆที่เฮามีใส่ลงไปค่ะ ผู้ใดมักบักพริกก็ใส่ลงไปได้อีกนะคะพี่น้องนี่ค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะซุปฟักทองง่ายๆแต่อร่อยเลยค่ะพี่น้องมาค่ะเดี๋ยวจะสตักใส่จานให้เบิ่งจ้าเดี๋ยวจะขอเติมบักพริกอีกหน่อยนึงนะคะ เติมให้เห็นเลยเดี๋ยวพี่น้องสว่าไปแอบเติมที่หลังอ่ะ เพิ่มความเผ็ดเนี่ยสักหน่อยนึงค่ะ แป๊บนึงนะคะพี่น้องเดี๋ยวมาค่ะ สาธิตให้เบิ่งค่ะเดี๋ยวสว่าเฮ็ดเรากินบ่แซ่บบ่นี่ค่ะข้าวเหนียวตุ๋ยคำใหญ่ๆสิค่ะ นี่ค่ะจะสีเลยค่ะพี่น้องมุมเข้าปาก อืม แซ่บเลยค่ะ มาหาเดี๋ยวยาสเทศจานให้เบิ่งจ้า แล้วล่ะค่ะพี่น้องซุปฟักทองหรือซุปบักอื้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะใส่ข้าวคั่วหัวหอมลงไปค่ะเมืองเพลินๆก็คือหลับแล้วปลาตองเลยค่ะพี่น้องแซ่บค่ะเพราะว่ามื้อนี้บักอื้อของเรานะคะฟักทองนี่ค่ะหวานมันเหนียวเลยค่ะพี่น้องวิธีตำนะคะถ้าพี่น้องเห็นแต่ต้นคลิปค่ะจะหูว่าแทบดึงสากบ่ขึ้นเลยค่ะเพราะว่ามันเหนียวตุยๆแล้วค่ะพี่น้องแซ่บค่ะความหวานอยู่ที่ฟักทองอยู่แล้วเติมปลาร้าเติมข้าวคั่วผักหอมลงไปค่ะพี่น้องแนะนำเลยค่ะอยากให้ลองกินลองอยากมึงนะคะพี่น้องสีก็จะเอาออกเหลืองแบบนี้ละค่ะนะคะแซ่บค่ะแต่ก่อนเนี่ยย่าพอชอบเลยค่ะพี่น้องย่าคิดว่ามันบ่เป็นตะกินนะคะแต่กินไปกินมาแซ่บค่ะพี่น้องเลยอยากมาแนะนำเพื่อนๆเผื่อใครอยากทำกินบ้างนะคะพี่น้องนี่ค่ะ กินกับผักกับหยังก็ได้ค่ะพี่น้องหรือว่าบ่กินกับผักก็กินกับข้าวเหนียวข้าวสวยแล้วแต่ชอบแล้วแต่มักเลยค่ะพี่น้องแต่ว่าเป็นเมนูที่แบบว่าแนะนำอยากให้ลองทำดูค่ะผู้ใดมีฟักทองอ่อนก็ใส่แบบอ่อนก็ได้นะคะหรือจะใส่แบบแกบแบบของเย้านี่ก็ได้ค่ะแกบแบบเหนียวจัดเลยค่ะพี่น้องเหนียวตุยๆเลยนะคะนี่ค่ะเมื่อกี้คุยก็ข้าวเหนียวให้เบิ่งคำหนึ่งค่ะพี่น้องแซ่บหวานแล้วกินปลาแดกปลาร้าหอมแซ่บค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆเด้อจากพี่น้องมาค่ะมากินข้าวกินน้ำด้วยกันค่ะซุปบักอือหรือซุปฟักทองใส่ข้าวคั่วหอมๆจ้า